ผู้ถอนรากแห่งความรักและความเกลียดได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายธรรมารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ย่อมเกิดอยู่เป็นสี่ประการ สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ ความรักเกิดจากความรัก ความเกลียดเกิดจากความรัก ความรักเกิดจากความเกลียด ความเกลียดเกิดจากความเกลียด ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าความรักเกิดจากความรัก ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ บุคคลโน้นก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจ ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจดังนี้ บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความรักเกิดจากความรัก ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความรัก ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจ บุคคลโน้นก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจ ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้ บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความเกลียดให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความรัก ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าความรักเกิดจากความเกลียด ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจ บุคคลโน้นก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราไม่ปรารถนารักใคร่พอใจ ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้ บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความรักเกิดจากความเกลียด ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความเกลียด ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่น่าปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้นด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ บุคคลโน้นก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราไม่ปรารถนารักใคร่พอใจ ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจดังนี้ บุคคลนั้นชื่อว่าย่อมทำความเกลียดให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความเกลียดเกิดจากความเกลียด ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือธรรมารมณ์ย่อมเกิดอยู่เป็นสี่ประการ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ สมัยนั้นความรักที่เกิดจากความรักก็ถูกละขาด มีรากอันขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้ว ให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ความเกลียดที่เกิดจากความรักก็ถูกละขาด มีรากอันขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้ว ให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ความรักที่เกิดจากความเกลียดก็ถูกละขาด มีรากอันขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้ว ให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ความเกลียดที่เกิดจากความเกลียดก็ถูกละขาด มีรากอันขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้ว ให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าย่อมไม่ถือตัวย่อมไม่ตอบโต้ ย่อมไม่อัดควันย่อมไม่ลุกโพลงย่อมไม่ไหม้เกรียม ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ถือตัว ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ไม่ตามเห็นรูปโดยความเป็นตน ไม่ตามเห็นตนว่ามีรูป ไม่ตามเห็นรูปในตน ไม่ตามเห็นตนในรูป ไม่ตามเห็นเวทนาโดยความเป็นตน ไม่ตามเห็นตนว่ามีเวทนา ไม่ตามเห็นเวทนาในตน ไม่ตามเห็นตนในเวทนา ไม่ตามเห็นสัญญาโดยความเป็นตน ไม่ตามเห็นตนว่ามีสัญญา ไม่ตามเห็นสัญญาในตน ไม่ตามเห็นตนในสัญญา ไม่ตามเห็นสังขารโดยความเป็นตน ไม่ตามเห็นตนว่ามีสังขาร ไม่ตามเห็นสังขารในตน ไม่ตามเห็นตนในสังขาร ไม่ตามเห็นวิญญาณโดยความเป็นตน ไม่ตามเห็นตนว่ามีวิญญาณ ไม่ตามเห็นวิญญาณในตน ไม่ตามเห็นตนในวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แล ชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ถือตัว ภิกขุทั้งหลาย อย่างไรเล่า ชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ตอบโต้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมไม่ด่าตอบผู้ด่าตน ย่อมไม่โกรธครึ่งตอบผู้โกรธครึ่งตน ย่อมไม่หักรานตอบผู้หักรานตน ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แล ชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ตอบโต้ ภิกขุทั้งหลาย อย่างไรเล่า ชื่อว่าภิกขุย่อมไม่อัดควัน ภิกขุทั้งหลาย เมื่อความนึกว่าเรามีอยู่เป็นอยู่ดังนี้ไม่มีอยู่ ความนึกว่าเรามีเราเป็นอย่างนี้ก็ไม่มี ความนึกว่าเรามีเราเป็นอย่างนั้นก็ไม่มี ว่าเรามีเราเป็นอย่างอื่นก็ไม่มี ว่าเรามีเราเป็นอย่างไม่เที่ยงแท้ก็ไม่มี ว่าเรามีเราเป็นอย่างเที่ยงแท้ก็ไม่มี ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นก็ไม่มี ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่มี ว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนั้นก็ไม่มี ว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างอื่นก็ไม่มี ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นบ้างหรือก็ไม่มี ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนี้บ้างหรือก็ไม่มี ว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนั้นบ้างหรือก็ไม่มี ว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างอื่นบ้างหรือก็ไม่มี ความนึกว่าเราจักมีจักเป็นแล้วก็ไม่มี ความนึกว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างนี้ก็ไม่มี ว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างนั้นก็ไม่มี ว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างอื่นก็ไม่มี ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แล ชื่อว่าภิกขุย่อมไม่อัดควัน ภิกขุทั้งหลาย อย่างไรเล่า ชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ลุกโพลง ภิกขุทั้งหลาย เมื่อความนึกว่าเรามีอยู่เป็นอยู่ด้วยขันธ์นี้ไม่มีอยู่ ความนึกว่าเรามีเราเป็นอย่างนี้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ความนึกว่าเรามีเราเป็นอย่างนั้นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ว่าเรามีเราเป็นอย่างอื่นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ว่าเรามีเราเป็นอย่างไม่เที่ยงแท้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ว่าเรามีเราเป็นอย่างเที่ยงแท้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนี้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนั้นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างอื่นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นด้วยขันธ์นี้บ้างหรือก็ไม่มี ความนึกว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนี้ด้วยขันธ์นี้บ้างหรือก็ไม่มี ว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างนั้นด้วยขันธ์นี้บ้างหรือก็ไม่มี ว่าเราพึงมีพึงเป็นอย่างอื่นด้วยขันธ์นี้บ้างหรือก็ไม่มี ความนึกว่าเราจักมีจักเป็นแล้วด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ความนึกว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างนี้ด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างนั้นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ว่าเราจักมีจักเป็นแล้วอย่างอื่นด้วยขันธ์นี้ก็ไม่มี ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ลุกโพลง ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ไหม้เกรียม ภิกขุทั้งหลายอัสมิมานะอันภิกขุในกรณีนี้ละขาดแล้ว มีรากถอนขึ้นแล้ว กระทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันขาดแล้ว ทำให้ถึงความไม่มีไม่เป็น มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุย่อมไม่ไหม้เกรียมดังนี้แล